สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็บวกได้เล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดเก้าสอง เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดแปดสอง หนึ่งพันสองร้อยหกจุดแปดศูนย์ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด นะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็ยังอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบางนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดของตลาดสหรัฐ เนื่องในวัน Memorial Day แล้วก็เป็นวันหยุดของตลาดอังกฤษด้วยนะคะ ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังเป็นค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมานะคะ ก็ในสัปดาห์ก่อนนางเจเน็ตเยเลนประธานเฟดกล่าวว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์เช้าวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ เก้าสิบหกจุดหกเก้า นะคะ เงินบาทอ่อนค่าลงมาที่ สามสิบสามจุดหกสี่ เงินยูโรก็อ่อนค่านะคะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่ากรีซจะไม่สามารถชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินอย่างเร่งด่วน ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็ มีเรื่องที่กรีซจะไม่สามารถชำระหนี้ได้นะคะ โดย เวลาที่เหลือจะเจรจากับเจ้าหนี้เนี่ยเหลือน้อยแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเดือนมิถุนายนแล้ว ซึ่งก็จะถึงกำหนดที่กรีซจะต้องชำระหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งทั้งเดือนมิถุนายนเนี่ยกรีซมีหนี้ที่จะต้องจ่ายให้ ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านยูโร แล้วก็มีข่าวสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าจีน โดยตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้นะคะ เซี่ยงไฮ้ Gold Exchange เนี่ยจะมีการตั้งกองทุนที่มีการลงทุนเกี่ยวข้องกับทองคำมูลค่าหนึ่ง หนึ่งร้อยพันล้านหยวนนะคะ หรือว่า หนึ่งแสนล้านหยวน หรือว่า สิบหก พันล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็จะมี หกสิบ ประเทศที่อยู่ในเส้นทางสายไหมเข้ามาร่วมลงทุนด้วย เพื่อให้ธนาคารกลางของประเทศเหล่านี้เนี่ยเพิ่มการถือครองทองคำ แล้วก็กองทุนนี้ก็จะใช้ไปเพื่อพัฒนาการค้า แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการคมนาคมขนส่งด้วย ซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวบวกในตลาดทองคำนะคะ แต่ คาดว่าจะไม่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นมา มากนะคะ เพราะว่า กองทุนนี้ก็คงต้องใช้เวลาในการทยอยซื้อทองคำ แล้วก็ กองทุนส่วนใหญ่จะซื้อโดยที่ไม่ทำให้ราคาปรับขึ้นนะคะ ก็คงจะเป็นการซื้อในช่วงที่ราคาทองคำ ปรับตัวลดลงมานั่นเองนะคะ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้ แต่ถูกกดด้วยเส้น moving average สามสิบสี่ นะคะ ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนี่ย ก็จะลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ ส่วนวันนี้ก็มี แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้า หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ในช่วงนี้ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็คาดว่าจะแกว่งตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ นะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบนี้ แต่ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็ให้ trading short นะคะ สำหรับดาวโจนส์เมื่อวาน ปิดทำการนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก ปิด ตลาดหุ้นไอ้ตลาดน้ำมันใน สเมก ปิดทำการนะคะ ราคาเบรนท์ขยับขึ้นเล็กน้อยบวก ศูนย์จุดศูนย์สาม เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หกสิบห้าจุดห้าสอง ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ปิดไปที่ สามสิบสามจุดห้าแปด เงินยูโรอ่อนค่านะคะ ปิดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อยูโร ดัชนี Dollar Index ปิดไปที่ เก้าสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่เช้านี้ก็แข็งค่าขึ้นมาที่ เก้าสิบหกจุดหกเก้า iShares กับ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ เรามาดูเบรนท์กันนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของเบรนท์ในราย หกสิบ นาทีเนี่ยปรับตัวลดลง แล้วก็สามารถ rebound กลับได้อย่างรวดเร็ว แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ หกสิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบหกจุดหก แนวรับมีที่ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบสี่จุดห้า นะคะ สำหรับ ข่าวในตลาดน้ำมันเนี่ย รัฐมนตรีน้ำมันของอิหร่านคาดว่ากลุ่มโอเปกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพดานการผลิตน้ำมันในการประชุมโอเปกเดือนหน้า ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟ ของ ภาพกราฟในราย หกสิบ นาที ปรับตัวขึ้นทำ new high อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ อาร์ เอส ไอ เริ่มเข้าเขต Overbought แนะนำรอเข้าซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะ แล้วก็แนะนำให้ trading long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แนวรับมีที่ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบหกจุดสอง นะคะ ส่วน ภาพทางเทคนิคของ ยู เอส ดี Future ภาพกราฟในราย หกสิบ นาทีนะคะ ก็เงินบาทอ่อนค่า แล้วก็มีการขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ถ้าหากผ่านไปได้นะคะ ราคาก็จะเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แนวต้านมีที่ สามสิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบสามจุดแปด แนวรับมีที่ สามสิบสามจุดห้า แล้วก็ สามสิบสามจุดสี่ นะคะ แล้วก็แนะนำให้ trading long ส่วนข่าวในตลาดตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ทางนักวิเคราะห์ของธนาคาร เอ เอ็น ซี เอ เอ็น แซด นะคะ ก็ระบุว่า มีโอกาสสูงนะคะ ที่เฟดจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน แล้วนี่ก็จะมีผลทำให้แนวแนวโน้มของดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตาม ของทางด้าน Gold Future นะคะ ก็ในสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่น ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน ยอดขายบ้านใหม่ ยอดขายบ้านรอปิดการขาย จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่ง แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ก็จะมีการประชุม อ่า จี เจ็ด ด้วย สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ เมื่อวานนี้ก็มี ตลาดหุ้นไทยก็ร่วงลงแรงนะคะ มีโพลนักวิเคราะห์ออกมา ก็ลดเป้าตลาดหุ้นไทยปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงมา แล้วก็มีแรงขายจากกลุ่มสื่อสารด้วยนะคะ เนื่องจากมีความกังวลว่าการประมูลเครือข่าย สี่จี อาจจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้ ส่วนแนวโน้มการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยสหรัฐจะปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ยังส่งผลลบกับตลาดทางด้านยุโรปด้วยนะคะ สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ ภาพกราฟทางเทคนิคก็ร่วงหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้น แล้วก็ตัดเส้นแนวโน้มขาลงเดิมที่เคยผ่านขึ้นมา ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ลงแตะระดับศูนย์ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ดิ่งลงแรงนะคะ เป็นการยืนยันสัญญาณ Bearish Divergence ซึ่งดัชนีก็ได้อ่อนตัวสู่ระดับ สามสิบแปดจุดสอง ของ Fibonacci Retracement ที่บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะ จึงควรดูว่าปิดตลาดสามารถยืนได้ไหมนะคะ และเปิดตลาดเนี่ยสามารถยืนได้ไหมนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ทยอยซื้อสะสม กรอบความเคลื่อนไหว ก็อยู่ระหว่าง เก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสิบ จุด แนวรับ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ให้ทยอยซื้อ ส่วน เซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ เอ็ม สิบห้า นะคะ หลุด neckline ที่ หนึ่งพันสี่ จุดนะคะ ก็ยืนยันการจบรอบขาขึ้นระยะสั้น ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น Signal ลงสู่ระดับติดลบและ อาร์ เอส ไอ ดิ่งลงแรง ซึ่งการมี discount จาก เซ็ตห้าสิบ ค่อนข้างมากเนี่ย ทำให้โอกาสการดักซื้อเพื่อเล่น rebound บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุดนะคะ ที่ ทำให้เป็นโอกาสสำหรับการดักซื้อเพื่อเล่น rebound บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุดนะคะ ซึ่งเป็นแนวรับ สำหรับกรอบความเคลื่อนไหวนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ จุด กลยุทธ์ก็คือ Trading Long เก็งกำไรการ rebound แนวต้านมีที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่ง แนวรับมีที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบ ส่วนตัว Single Stock นะคะ ทู เอ็ม สิบห้า ยังอยู่ในแนวโน้มขาลง การ rebound ขึ้นในรอบที่ผ่านมาไม่สามารถผ่านแนวต้านที่เส้น Moving Average สองร้อย ไปได้ ในระยะสั้นยังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แสดงถึงโมเมนตัมในขาลงยังเป็นตัวกดดันราคาอยู่ แล้วก็แนะนำให้ Trading Short นะคะ กรอบความเคลื่อนไหวระหว่าง สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ถึง สิบสองจุดสองศูนย์ แนวต้านมีที่ สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็ สิบสองจุดหนึ่ง แนวรับมีที่ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบเอ็ดจุดสาม ส่วน ที เอ็ม บี เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็ปรับตัวลดลงตามหุ้นในกลุ่มธนาคาร ซึ่งในขณะที่กลุ่มดัชนีกลุ่มธนาคารเนี่ยได้ปรับตัวร่วงหลุดจุดต่ำสุดเดิม แล้วก็เกิดนิวโลไปแล้ว แต่ว่าราคาหุ้น ที เอ็ม บี ยังทรงตัวอยู่บริเวณแนวรับเดิมได้นะคะ แสดงถึงความแข็งแกร่งของราคาเมื่อเทียบกับดัชนี ดังนั้นเมื่อเกิดการ rebound ขึ้นคาดว่า ที เอ็ม บี จะ rebound ได้แรงกว่า แล้วก็แนะนำให้สะสม long เมื่ออ่อนตัวนะคะ กรอบความเคลื่อนไหวระหว่าง สองบาทสามสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบ แนวต้านวันนี้ สองบาทห้าสิบสาม แล้วก็ สองบาทห้าสิบเก้า แนวรับ สองบาทสี่สิบสาม แล้วก็ สองบาทสี่สิบ นะคะ สำหรับตัวเลขวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขข้อมูลการนำเข้าส่งออกประกาศนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีโพลของนักวิเคราะห์ ออกมานะคะว่าปรับลดดัชนีหุ้นไทยปีนี้ลงเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จุดนะคะ จากเดิมที่คาดไว้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด แล้วก็ปรับลด จี ดี พี ลงเหลือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมเดือนเมษายนนะคะ ลดลงมาแต่ระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนที่ แปดสิบหกจุดสอง นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ